สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่กับสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นที่คนให้ความสนใจเยอะมากๆ แล้วก็ขายดีมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือเจ้า OPPO Reno สิบสี่ ห้า จี นั่นเองครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาหมื่นกลางของทาง OPPO นะครับ รุ่นนี้ผมได้ทำคลิปรีวิวเต็มไปเรียบร้อยแล้ว ใครที่สนใจเนี่ยก็ย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อยากจะนำเข้ามาทำคลิปแยกพูดคุยเกี่ยวกับตัวสเปคการใช้งานตัวกล้องของเขาเนาะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นจุดเด่นแล้วก็เป็นจุดไฮไลท์ของเขาเลยนะครับก็เลยอยากจะมาทำคลิปแยกให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลอยู่แล้วกันเนาะเพราะว่าสเปคการใช้งานตัวกล้องของเขาเนี่ยคือให้มาน่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้า OPPO Reno สิบสี่ ห้า จี เครื่องนี้ครับถึงแม้ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนที่แบบว่าขายใน rate ราคาไม่ถึง สองหมื่น บาทนะครับทุกคนหมื่นกลางๆแล้วก็หมื่นปลายๆเนาะแต่ว่าสเปคการใช้งานตัวกล้องเนี่ยถือว่าให้มาจัดเต็มเลยเนาะสำหรับการใช้งานของเขานะครับเขาก็มาพร้อมกับกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ เมกะพิกเซลครับค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ มุมมองการรับภาพสำหรับตัวกล้องหน้าของเขานะครับอยู่ที่ เก้าสิบ องศา ห้า ชิ้นเลนส์ครับมีตัว auto focus ให้ใช้งานด้วยสำหรับกล้องหน้าเซลฟี่เนาะถือว่าโอ้โหสเปคจัดเต็มครับ แล้วก็กล้องหลังของเขานะครับทุกคนก็จะเป็นกล้องหลัง สาม เลนส์นะครับก็จะมีความละเอียดหลักอยู่ที่ ห้าสิบ เมกะพิกเซลค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด เซนเซอร์เป็นของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปดสอง ครับมุมมองการรับภาพอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า องศา ห้า ชิ้นเลนส์ auto focus แล้วก็มีการสั่น โอ ไอ เอส ให้ใช้งานครับแล้วก็ตัวเลนส์มุมกว้างเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ แปด เมกะพิกเซลครับค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง มุมมองการรับภาพสำหรับตัวเลนส์มุมกว้างของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก องศานะครับ ห้า ชิ้นเลนส์แล้วก็เป็นเลนส์มุมกว้างที่มี auto focus ให้ใช้งานด้วยเออให้มาดีมากครับแล้วก็อีกหนึ่งเลนส์นะครับจะเป็นตัวเลนส์ไฮไลท์ของเขาเลยนั่นก็คือตัวเลนส์ telephoto ครับความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ เมกะพิกเซลค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดแปด ครับมุมมองการรับภาพอยู่ที่ สามสิบ องศา สี่ ชิ้นเลนส์ครับเป็นตัว auto focus แล้วก็มีตัว โอ ไอ เอส กันสั่นให้ใช้งานนะครับสำหรับตัวเลนส์ซูมตัวเลนส์ tele ของเขาเนาะตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะ digital zoom สูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็กซ์ เลยแล้วก็ซูมแบบไม่เสียรายละเอียด Optical Zoom นะครับอยู่ที่ สามจุดห้า เอ็กซ์ เลยถ่ายได้ทั้งตัวภาพปกติแล้วก็ตัวภาพบุคคลเลยนะครับถือว่าเจ๋งมากเป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคานี้ที่ให้เลนส์ซูมมาที่ สามจุดห้า เอ็กซ์ เลยนะครับสำหรับตัวเลนส์ซูมที่แบบไม่เสียรายละเอียดเนาะสเปคก็โอเคนะครับทุกคนถือว่าให้มาดีมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัว ยู ไอ การใช้งานของเขาหน่อยแล้วกันว่าเป็นแบบไหนบ้างนะครับก็ตัวนี้ ยู ไอ การใช้งานผมว่าค่อนข้างครบเลยนะในส่วนของตัวโหมด Pro เนี่ยเราสามารถที่จะเนี่ยครับปรับแต่งตั้งค่าได้แบบนี้เลยเนาะปรับ ไอ เอส โอ นะครับปรับ Speed Shutter ปรับตัว F Stop นะครับ Auto Focus หรือว่าตัว White Balance ปรับได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ตัวไฟแฟลชของเขานะครับเราสามารถที่จะเปิดไว้ได้เวลากดถ่ายเนี่ยเขาก็จะพิบพับพิบพับอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าอัตโนมัติให้เขาเลือกให้หรือว่าเราจะ เปิดไว้เลยก็ได้ครับทำเป็นแสงแฟลชแบบนี้ได้เลย ผมว่าสาวๆชอบแน่นอนครับ เวลาเราถ่ายในแสงที่แบบน้อยๆอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะทำให้ตัวหน้าเราเนี่ยมันดูเงาดูวาวนะครับ ก็ตัวนี้สาวๆกำลังฮิตเลยนะครับ แต่ว่าตัว Oppo เนี่ยมีมาให้ใช้งานด้วย ถือว่าโอเคครับ แล้วก็ในส่วนตัวการถ่ายวิดีโอของเขานะครับ ตัวนี้เนี่ยมีโหมดให้ใช้งานได้เยอะมากครับทุกคน เราสามารถที่จะเปิดไฟต่อเนื่อง แล้วก็สามารถที่จะถ่ายคอนเทนต์ไปได้ด้วยนะครับ นี่เวลาถ่ายวิดีโอในที่แสงน้อยแล้วก็มันจะทำให้ตัวภาพเราเนี่ยมันโอเคเลย สาวๆเนี่ยก็จะหน้าใสหน้าวาวนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมาดันในส่วนตัวเนี่ยครับตัวค่ารูรับแสงเพิ่มได้นะครับ ตัวเนี่ยชดเชยแสงเนี่ยสามารถที่จะมาดันเพิ่มได้นะครับ ตรงนี้เปิดกันสั่นได้ครับ เปิดตัว เอช ดี อาร์ ได้นะครับ ทุกคนแล้วก็ตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเปิดกันสั่นนะ แต่ว่าความละเอียดของตัววิดีโอเนี่ยไม่ได้ drop ลงเลยนะครับ ยังถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส เหมือนเดิมครับทุกคน ถือว่าโอ้โหแบบจัดเต็มเลยเนาะในเรื่องการถ่ายของเขานะครับ ก็เนี่ยครับสามารถที่จะถ่ายซูมได้เลยนะครับ เรา digital zoom สูงสุดได้ที่ สิบแปด เอ็กซ์ นะสำหรับการถ่ายวิดีโอนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากครับผม แล้วก็ในส่วนตัวรูปถ่ายปกติครับ อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับว่าจะเปิดไฟไว้ตลอดก็ได้ หรือว่าอัตโนมัติก็ได้นะครับ ปรับตัวค่าชดเชยแสงอยู่ตรงนี้ก็ได้ และมี Live Photo อยู่ตรงนี้นะครับ มีตัว Google Lens แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนตัวแสงนะครับ ก็จะมี สาม แบบให้เราเลือกอยู่ตรงนี้เนาะ ในลักษณะตัวแสงของเขาฟิลเตอร์นะครับ ก็จะมีฟิล์มให้ใช้งาน สาม แบบนะครับ แล้วก็มีแสงอื่นๆให้ใช้งานอยู่ตรงนี้ครับ โอ้เยอะเลย แล้วก็ตัวเนี่ยครับ retouch เนาะ เอาแบบธรรมชาติ หรือว่าเอาแบบคลาสสิก หรือว่าจะปรับเองอยู่ตรงนี้มีให้ใช้งานครับ สมมติว่าเวลาเรารีบๆเนี่ยเรามาเปิดตัว retouch ไม่ทันนะครับ เราสามารถที่จะถ่ายไปปุ๊บเนี่ยขอแค่ให้แบบหน้าตรงเป๊ะหน้าคมเงี้ย เราสามารถที่จะไปปรับตัว retouch พวกนี้เนี่ยภายหลังได้นะครับ ผมถือได้ว่าตัวฟีเจอร์นี้เนี่ยเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยสำหรับในเรื่องการถ่าย retouch ผมว่าสาวๆชอบแน่นอนครับ ก็เนี่ยครับมุมกว้างเนาะปกตินะครับเขาก็จะบอกค่าระยะเลนส์ด้วย ห้าสิบ มม อย่างเงี้ยครับ แปดสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ digital zoom สูงสุดได้ที่เนี่ยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็กซ์ เลยนะครับ ก็ซูมได้ไกลมากครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวรูปคนนะครับ รูปคนของเขาเนี่ยเราสามารถที่จะทำหน้าชัดหลังเบลอได้ทั้งระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ ระยะ สอง เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ระยะ สาม เอ็กซ์ นะครับ ระยะ สาม เอ็กซ์ เนี่ยก็จะเป็นตัวเลนส์ แปดสิบห้า มม นะครับทุกคน สามารถที่จะปรับความเบลอตรงนี้ได้เนาะ ปรับค่า F ตรงนี้ได้นะครับ ฟิลเตอร์ต่างๆมีมาให้ใช้งานเหมือนเดิมครับ ก็เป็นกล้องที่ขายในราคานี้ที่ให้ในเรื่องการซูมมาแบบ สามจุดห้า เอ็กซ์ เนี่ยสามารถที่จะถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้ด้วย อันนี้คือเจ๋งมากครับในเรื่องการใช้งานตัวกล้องของเขา แล้วก็ตัวเพิ่มเติมครับ มีกลางคืน ความละเอียดสูง Panorama Slow Motion Time Lapse กล้องหน้ากล้องหลังพร้อมกัน ถ่ายใต้น้ำได้ครับทุกคน สติกเกอร์นะครับ แล้วก็ในส่วนการสแกนอยู่ตรงนี้ครับ ฟีเจอร์ถือว่าให้มันแน่นให้มาครบมากครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างภาพถ่ายหน่อยแล้วกัน ก็ตัวอย่างภาพถ่ายเอาที่แบบตัวภาพถ่ายบุคคลเลยแล้วกันเนาะ ก็ให้ทุกคนดูการถ่ายในระยะที่เป็นระยะไฮไลท์ของเขาแล้วกันนั่นก็คือระยะ สามเอ็กซ์ นะครับ นี่ครับ อันนี้คือถ่ายภาพตัวระยะ สามเอ็กซ์ นะครับ มันก็จะทำให้ตัวแบบของเราแล้วก็ฉากหลังเนี่ยมันดูแบบมีมิติเนาะ มันดูแบบนะครับ ดูเหมือนใช้ตัวกล้องโปรถ่ายครับ เป็นระยะ แปดสิบห้า มิล สวยไหม มันได้ระยะมากเลยนะครับทุกคน สวยเนาะ สวยมากเลยนะครับสำหรับการถ่ายในระยะนี้นะครับ ระยะ แปดสิบห้า มิล หรือว่าจะเป็นระยะ สองเอ็กซ์ นะครับ หรือว่าระยะ ห้าสิบ มม นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราก็จะเห็นตัวแบบตัวเล็กนะครับ แล้วก็เห็นฉากหลังกว้างหน่อยอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าการตัดหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยแน่นอนครับ Oppo ทำได้เนียน แล้วก็ดูใบหน้าครับทุกคน ซูมดูยังคมยังเป๊ะ แล้วก็ยังปรับให้เนียนแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ถือว่าโอเคเลยเนาะสำหรับในเรื่องการถ่ายภาพตัวบุคคลนะครับ แล้วก็ในส่วนการถ่ายภาพตัวกล้องหน้าของเขาทำหน้าชัดหลังเบลอได้เนียนมากนะครับสำหรับตัวกล้องหน้าของเขาเนี่ยครับ auto focus สวยด้วย อืม จริงๆ ตัวนี้เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนสำหรับคนที่ชอบถ่าย portrait ที่ผมแนะนำเลยนะครับ การถ่ายภาพอะไรต่างๆทำออกมาได้ดีมาก ก็เดี๋ยวพาทุกคนมาดูตัวเครื่องไม้เครื่องมือช่วยในเรื่องการถ่ายภาพหน่อยแล้วกันครับ เพราะว่าเจ้า OPPO Reno สิบสี่ ห้า จี เนี่ยเขามาพร้อมกับฟีเจอร์การใช้งานที่หลากหลายมากๆเลยนะครับอ่าสมมุติว่าเราเข้ามาที่แกลเลอรี่แล้ว ให้ทุกคนมาที่แก้ไขนะครับ เรามาดูกันว่าเขามีอะไรให้ใช้งานบ้าง ตัวแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นตัว เอ ไอ Editor ครับทุกคน ติ๊กเข้ามาเลย ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว เอ ไอ Recompose ครับ เอ ไอ Eraser ก็คือลบภาพเนาะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเลือกใบหน้าที่แบบสมบูรณ์แบบนะครับ เขาก็จะสแกนหาใบหน้าต่างๆให้เรา ใบหน้าตัวภาพที่เราเคยถ่ายไว้นะครับทุกคน รอแป๊บหนึ่งนะกำลังตรวจจำรูปภาพมาแล้ว นี่เขาก็จะไปเลือกใบหน้าที่อยู่ในภาพอื่นมาให้นะครับ สมมติว่าตัวนี้ไม่โอเคเราก็มาติ๊กตัวนี้เนี่ยครับ เนี่ยมาติ๊กได้เนาะ ก็ผมว่าเป็นอะไรที่โอเคครับ โอเคเลยสำหรับคนที่แบบไม่ชอบใบหน้าที่เป็นอยู่นะตอนนี้ก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนได้นะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีการปรับปรุงความแจ่มชัดครับ ยกเลิกการเบลอแล้วก็ลบแสงสะท้อนนะครับ ในตัวกระจกอะไรเงี้ย เป็นไงบ้างครับ ตัวนี้คือฟีเจอร์ เอ ไอ ของเขานะ ผมว่ามีมาให้ใช้งานเยอะเลยนะครับผม แล้วก็ครอบตัดก็ปกติอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นตัวปรับเราสามารถที่จะกดอัตโนมัติได้เลยครับ เขาก็จะนะครับเล็งแสงให้เราเนาะ แล้วแต่คนชอบนะผมว่า แล้วแต่คนชอบเลย เราก็มีตัวกรองครับ เป็นตัวฟิลเตอร์ที่ผมพูดไปในตัว ยู ไอ การใช้งานตัวกล้องอะเนาะ เราสามารถที่จะมาเลือกทีหลังได้นะครับ มาเลือกมาเลือกแสงทีหลังได้ แล้วก็เครื่องหมายครับ ขีดเขียนวาดได้ครับทุกคน ลายน้ำเพิ่มลายน้ำได้ ปกปิดด้วยพิกเซลได้ครับ retouch นี่ อันนี้คือจุดไฮไลท์เลยนะครับ เราสามารถที่จะมาปรับทีหลังได้ครับ ให้ทุกคนดูนะครับ ผมก็จะกดแบบธรรมชาติก่อนแล้วกันอ่ะขออนุญาตซูมเนาะ อันนี้เป็นการ retouch แบบธรรมชาตินะ สมมติว่าอันนี้เป็นอันเก่า อันนี้เป็นธรรมชาติ มันก็ดูเป็นธรรมชาติครับ หน้าเนียน มันก็ไม่ได้แบบเป๊ะเวอร์จนเกินไป ก็ยังมีเห็นจงเห็นจุดอยู่นะครับ แต่ถ้าผมเลือกเป็นคลาสสิกล่ะ ทุกคนดูครับ อันนี้คือปกตินะครับ อันนี้คือคลาสสิก โอ้โห ไม่ต้องแต่งหน้าจริงๆ มาปรับตรงนี้ได้เลยเนาะ คือแบบคุณผู้หญิงชอบมากครับจริงๆ หรือว่าเราจะปรับเฉพาะจุดตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่เป็นฟีเจอร์ที่ผมยกให้เป็น the best เลยสำหรับคนที่ชอบถ่าย portrait ชอบถ่ายเซลฟี่นะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ครับ ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับตัวในเรื่องการใช้งานตัวกล้องของเขานะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเจ้า OPPO Reno สิบสี่ ห้า จี ผมว่าฟีเจอร์การใช้งานตัวกล้องเนี่ยคือเขาให้มาแน่นมากๆเลยนะ ส่วนตัวงานคอนเทนต์เดี๋ยวผมขึ้นตัววิดีโอให้เลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างวิดีโอจาก OPPO Reno สิบสี่ ห้า จี กันนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเรามากางเต็นท์กันที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองปะกั้งวังน้ำเขียวนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ต้นไม้ใหญ่เยอะนะคะร่มรื่นมากๆนะคะ อากาศเย็นสบาย ถ้าใครที่กำลังหาสถานที่กางเต็นท์สำหรับวันพักผ่อนมาที่นี่ได้เลยนะคะ
ก็โอเคครับ ผมว่าเจ้า OPPO Reno สิบสี่ ห้า จี เนี่ย เป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นที่ขายใน rate ราคาไม่ถึง สองหมื่น บาทสำหรับคนที่ชอบใช้งานตัวกล้องเอามาไว้แบบถ่าย portrait ถ่ายวิดีโอที่น่าสนใจมากๆเลยนะ ใครที่กำลังหาอยู่นะครับ แนะนำเลยเนาะสำหรับเจ้า OPPO Reno สิบสี่ ห้า จี โอเคครับผม คลิปนี้มาเล่ามาพูดคุยให้ฟังประมาณนี้แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ